สวัสดีครับ AutoFactHist ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรานะครับ ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกเรื่องราวเบื้องหลังของยานยนต์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน และในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจดาวดวงเล็กๆ ที่ส่องสว่างอยู่เหนือศีรษะของเราในทุกการเดินทาง ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงไฟเพดานในรถยนต์นั่นเอง คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าไฟดวงเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะธรรมดาแบบนี้ จริงๆ แล้วมันมีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่มากมายแค่ไหน จากหลอดไฟธรรมดาสู่การเป็นส่วนหนึ่งที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของแบรนด์ รถยนต์แต่ละค่าย ใช้ปรัชญาอะไรในการออกแบบและพัฒนาไฟเพดานเหล่านี้ ให้แตกต่างกันไปในแต่ละรุ่น วันนี้เราจะมาเปิดตำนานที่ไม่เคยมีใครเล่า กับเรื่องราวของไฟเพดาน ที่จะทำให้คุณมองมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาร่วมเดินทางไปกับเรานะครับ AutoFactHist ขอสัญญาว่าคุณจะได้ความรู้และความประทับใจกลับไปอย่างเต็มเปี่ยมแน่นอน ใครพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นของอุตสาหกรรมยานยนต์ ในยุคที่รถยนต์ยังเป็นสิ่งใหม่และหรูหรา การออกแบบภายในยังคงเน้นไปที่ฟังก์ชันการใช้งานขั้นพื้นฐานที่สุด ไฟเพดานในยุคนั้นไม่ได้มีความสำคัญมากนัก มันเป็นเพียงแค่หลอดไฟเปลือยๆ ที่ติดตั้งไว้เพื่อให้แสงสว่าง เพียงพอต่อการมองเห็นภายในห้องโดยสารในยามค่ำคืน ไม่มีดีไซน์ที่ซับซ้อน ไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่โดดเด่น มันเป็นเพียงสิ่งจำเป็นที่ต้องมี แต่ใครจะรู้เล่าครับ ว่าจากจุดเริ่มต้นที่แสนเรียบง่ายนี้ วันหนึ่ง มันจะกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่บอกเล่าเรื่องราวของนวัตกรรมและดีไซน์ ในช่วงแรก ผู้ผลิตรถยนต์แทบไม่ได้ใส่ใจกับความสวยงามของไฟเพดานเลยด้วยซ้ำ พวกเขาให้ความสำคัญกับการทำให้รถเคลื่อนที่ได้ และมีความทนทานเป็นหลัก การออกแบบภายในมักจะถูกมองข้ามหรือทำเท่าที่จำเป็นจริง ๆ หลอดไฟที่ใช้ก็เป็นแบบไส้ธรรมดาดาๆที่ให้แสงสีส้มนวลๆ ซึ่งบางครั้งก็ไม่เพียงพอต่อการใช้งานด้วยซ้ำ แต่ความท้าทายนี้เองที่จุดประกายให้เกิดการพัฒนาในอนาคต ทำให้วิศวกรและนักออกแบบ เริ่มมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในองค์ประกอบเล็กๆ ชิ้นนี้ แต่แล้วเมื่อยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนไป ผู้คนเริ่มมองหาสิ่งที่มากกว่าแค่ยานพาหนะที่เคลื่อนที่ได้ พวกเขาต้องการความสะดวกสบาย ความหรูหรา และที่สำคัญคือบรรยากาศ ภายในห้องโดยสาร คุณโทมัส วิศวกรผู้มากวิสัยทัศน์ ในบริษัทผลิตรถยนต์เล็กๆ แห่งหนึ่ง เขามองเห็นถึงปัญหาที่ว่า ไฟเพดานในรถยนต์นั้น ยังคงเป็นเพียงแค่หลอดไฟเปลือยๆ ที่ไม่ได้สร้างความประทับใจใด ๆ เลย เขาเริ่มหมกมุ่นอยู่กับการทดลอง การออกแบบ และการหาวัสดุใหม่ๆ เพื่อสร้างไฟเพดานที่ตอบโจทย์ทั้งฟังก์ชันและความสวยงามให้ได้ คุณโทมัสต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งข้อจำกัดด้านงบประมาณ เทคโนโลยีที่ไม่เอื้ออำนวย และที่สำคัญคือการถูกมองข้ามจากผู้บริหารที่ยังคงเชื่อว่า ไฟเพดานไม่ใช่สิ่งสำคัญที่จะสร้างความแตกต่างได้ เขาใช้เวลานับไม่ถ้วนในการออกแบบและสร้างต้นแบบ บางครั้งเขาก็นอนค้างที่โรงงาน ลองผิดลองถูก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเชื่อมั่นว่าถ้าไฟเพดานสวยงามและใช้งานได้ แม้จะถูกคัดค้านและเผชิญกับความยากลำบาก แต่คุณโทมัสก็ไม่เคยยอมแพ้ เขาทำงานอย่างหนักเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ไฟเพดานไม่ใช่แค่หลอดไฟธรรมดา แต่คือองค์ประกอบสำคัญที่สามารถยกระดับประสบการณ์การเดินทางได้ หลังจากความพยายามนับครั้งไม่ถ้วน เขาก็ประสบความสำเร็จในการสร้างต้นแบบไฟเพดานรุ่นแรก ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่หลอดไฟเปลือยๆอีกต่อไป มันมีกรอบที่สวยงาม มีการกระจายแสงที่ดีขึ้น และที่สำคัญสร้างความรู้สึกที่แตกต่างให้กับห้องโดยสาร เมื่อนำไปติดตั้งในรถยนต์รุ่นใหม่ เสียงตอบรับจากลูกค้าก็เป็นไปในทางที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ลูกค้าหลายคนต่างชื่นชมการออกแบบที่สวยงาม และแสงสว่างที่นุ่มนวลกว่าเดิม มันทำให้พวกเขารู้สึกว่ารถมีความหรูหราและน่าใช้งานมากขึ้น นี่คือชัยชนะเล็กๆ ที่มีความหมายยิ่งใหญ่สำหรับคุณโทมัสและทีมงานของเขา มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า แม้สิ่งที่ดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่หากได้รับการใส่ใจและพัฒนาอย่างจริงจัง ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาล และนี่เองที่จุดประกายให้บริษัทอื่นๆ เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับไฟเพดานมากขึ้นตามๆกัน เมื่อความสำเร็จของคุณโทมัสเริ่มเป็นที่ประจักษ์ บริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ต่างๆ ก็เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของไฟเพดาน พวกเขาเริ่มลงทุนในการวิจัยและพัฒนามากขึ้น มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด ในการออกแบบและผลิตไฟเพดานที่ไม่ใช่แค่ให้แสงสว่าง แต่ต้องเป็นงานศิลปะที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของแบรนด์ด้วย เราเริ่มเห็นดีไซน์ที่หลากหลายมากขึ้น จากไฟเพดานแบบวงกลมธรรมดา สู่รูปทรงสี่เหลี่ยม วงรี หรือแม้แต่รูปทรงที่ซับซ้อนมากขึ้น วัสดุที่ใช้ก็มีความหลากหลาย ทั้งพลาสติก โลหะ หรือแม้แต่แก้ว การใช้เลนส์กระจายแสงแบบต่างๆ ก็เริ่มเข้ามามีบทบาท เพื่อให้แสงสว่างที่นุ่มนวลและทั่วถึงมากขึ้น บางค่ายเริ่มนำเสนอไฟเพดานแบบ LED ที่ประหยัดพลังงาน และให้แสงที่สว่างกว่าเดิม ความก้าวหน้านี้ทำให้ไฟเพดานอีกหนึ่งจุดเด่นที่ลูกค้าใช้ในการตัดสินใจซื้อรถยนต์ แสดงให้เห็นว่าแม้สิ่งเล็กๆ ก็สามารถสร้างความแตกต่างในตลาดที่แข่งขันสูงได้ และนี่คือช่วงเวลาที่ไฟเพดานเริ่มก้าวขึ้นมาเป็นดาวเด่นในโลกยานยนต์อย่างแท้จริง ก้าวเข้าสู่ยุคปัจจุบันไฟเพดาน ในรถยนต์ได้พัฒนาไปไกลกว่าที่เราจะจินตนาการได้ จากหลอดไฟเปลือยๆ สู่ระบบไฟส่องสว่างอัจฉริยะที่สามารถปรับเปลี่ยนสีและความสว่างได้ตามอารมณ์หรือสถานการณ์การขับขี่ แบรนด์รถยนต์หรูหลายค่ายได้นำเทคโนโลยี Ambient Lighting มาใช้ โดยผสานไฟ LED เข้าไปในดีไซน์เพดานอย่างแนบเนียน จนดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างรถยนต์ ไม่ใช่แค่ไฟเพดาน แต่เป็นประสบการณ์ที่เหนือกว่าไฟเพดานในรถยนต์ยุคใหม่ ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งกำเนิดแสงอีกต่อไป แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร การเน้นแสงเฉพาะจุด การใช้ไฟอ่านหนังสือที่ปรับทิศทางได้ หรือแม้กระทั่งไฟที่ตอบสนองต่อการเปิดประตู สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียด และการมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้งาน มันคือวิวัฒนาการที่น่าทึ่งจากจุดเริ่มต้นที่แสนเรียบง่าย และเป็นข้อพิสูจน์ว่านวัตกรรมเกิดขึ้นได้เสมอ แม้ในสิ่งที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยที่สุดก็ตาม เบื้องหลังความสวยงามและฟังก์ชันการใช้งานของไฟเพดานในรถยนต์ คือการทำงานอย่างหนักของทีมออกแบบและวิศวกร พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ออกแบบหลอดไฟ แต่พวกเขากำลังสร้างสรรค์ศิลปะที่ต้องผสานรวมกับวิศวกรรมได้อย่างลงตัว การเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสม การคำนวณการกระจายแสง การจัดวางตำแหน่งที่ลงตัว และการทำให้มั่นใจว่าไฟเพดานจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย นี่คือความท้าทายที่ต้องเผชิญในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การร่างแบบในกระดาษ สู่การสร้างโมเดล3มิติ และการทดสอบนับครั้งไม่ถ้วน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด บางครั้งการออกแบบอาจต้องใช้เวลาหลายปี เพื่อให้ได้มาซึ่งไฟเพดานเพียงชิ้นเดียว เพราะทุกรายละเอียดมีความสำคัญ ตั้งแต่ความนุ่มนวลของแสง ไปจนถึงการตอบสนองต่อการสัมผัส นี่คือสิ่งที่ทำให้ไฟเพดานแต่ละรุ่น แต่ละยี่ห้อ มีเอกลักษณ์และปรัชญาที่แตกต่างกันออกไป แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทของมนุษย์ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด แม้ในส่วนที่เล็กที่สุดของรถยนต์ ลองจินตนาการดูนะครับว่าในยามค่ำคืนที่คุณต้องขับรถฝ่าพายุฝน หรือต้องจอดพักรถข้างทางในที่เปลี่ยวๆ ไฟเพดาน คือแสงสว่างเดียวที่ช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆ ภายในห้องโดยสารได้อย่างชัดเจน มันช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัย อบอุ่น และมั่นใจขึ้นมากทีเดียว หรือแม้กระทั่งในวันที่คุณนั่งอยู่หลังรถในยามคืน ไฟเพดานที่ส่องสว่างอย่างนุ่มนวลก็ช่วยให้คุณสามารถอ่านหนังสือ เล่นโทรศัพท์ หรือทำงานได้อย่างสบายตา โดยไม่รบกวนผู้โดยสารคนอื่น ไฟเพดานจึงไม่ใช่แค่หลอดไฟธรรมดา แต่มันคือเพื่อนร่วมทาง ที่คอยมอบความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และสร้างบรรยากาศดีๆ ให้กับการเดินทางของคุณเสมอ มันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การขับขี่ที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่จริงๆ แล้วมันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน และนี่คือบทสรุปที่ว่าทำไมสิ่งดูเล็กน้อย อย่างไฟเพดาน ถึงมีความสำคัญและคุณค่าที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะคาดคิดได้ จากหลอดไฟเปลือยๆ ในยุคแรกเริ่ม สู่ระบบไฟ Ambient Lighting ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ในปัจจุบัน ไฟเพดานได้เดินทางผ่านวิวัฒนาการอันน่าทึ่ง และได้สร้างมรดก ทางการออกแบบและวิศวกรรมที่สำคัญให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า นวัตกรรมและความใส่ใจในรายละเอียดนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในส่วนประกอบสำคัญของรถยนต์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงองค์ประกอบเล็กๆ น้อยๆ ที่หลายคนอาจมองข้ามด้วย ไฟเพดานคือตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่า การไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัด การผลักดันขีดจำกัด และการให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของผู้ใช้งาน จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้อย่างไร แบรนด์รถยนต์แต่ละค่ายได้สลักปรัชญาและเอกลักษณ์ของตัวเอง ลงไปในดีไซน์ของไฟเพดานทำให้มันกลายเป็นมากกว่าแค่แหล่งกำเนิดแสง แต่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกเล่าเรื่องราวของความมุ่งมั่น ความคิดสร้างสรรค์ และความสำเร็จ และนี่คือบทสรุปของตำนาน ดาวบนเพดานที่ส่องสว่างในรถยนต์ของคุณ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของไฟเพดานในรถยนต์ที่เราได้นำมาเสนอในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงจะได้มุมมองใหม่ๆ และเข้าใจถึงความสำคัญขององค์ประกอบเล็กๆ แต่มีความหมายยิ่งใหญ่นี้กันมากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าจากนี้ไป ทุกครั้งที่คุณเปิดไฟเพดานในรถยนต์ของคุณ คุณจะมองมันด้วยความรู้สึกที่แตกต่างออกไปอย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ และอยากให้ AutoFactHist นำเสนอเรื่องราวเบื้องลึก เบื้องหลังของยานยนต์ในแง่มุมไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ ความคิดเห็นของคุณคือกำลังใจสำคัญของเรา และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง AutoFactHist เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ ที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะครับ ผมเองก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนจบ หวังว่าจะได้พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ